เรียน มีอะไรช่วยอะไรได้
อะไรก็เป็นมันเองเอาไม่อยู่ครับ อันนี้เบอร์นายใช่ไหมเนี่ย
เบอร์นางไม่เข้ามาจอดตรงนี้เลย
6F นะ
แต่ว่าไอ้เจ๊ไอ้รถนั้นจอดไม่เคยตรงหรอก รถแวนตอนนั้นสีขาวปกติไม่เคยเห็นนางออกนะ เพิ่งออกครั้งแรกว่าไม่รู้ จอดเป็นหมื่นปีละ
อ่า
ขวาก็ได้ซ้ายก็ได้
เอาให้ลองเขา มันมีตลาดจีนหลังไชน่าทาวน์จริงๆเลยเนาะ อ๋อนี่ไงมันก็มีตามทุกตึกมั้ง
แต่ว่าเขาบอกว่ามี3 จุด 3-4 จุดนะ
เที่ยวกันได้ในตรงนั้นมี ทางไหนนี่เหรอ
อันนั้น ก็มีที่ทิ้งเยอะ
อพาร์ตเมนต์ก็น่าจะมีค่ะแต่มันอยู่ตรงมุมไหนใช่ไหม
เออ ลืม ไม่ใช่ลืมไม่เคยไป จำตรงอื่นมา
อัตโนมัติเนาะ
เอามา
อ๋อมันไม่ได้ล็อกนี่อ๋อมันเสีย คือมันไม่เปิด มันจะปิดไหม
ด่านก็น่ากลัวด่าน
ไม่รู้นางไปก่อน
มันไปก่อน
เย้
เราจะด่าเราก่อนนิดนึง เตรียมพร้อมจะด่าอยู่แล้วเป็นหน้าตา
ด่าไม่ได้หรอก ด่ามันก็ด่าคืนไม่กลัวไม่โกงกัน
เสมอภาค
ความสวยหายหมดละ ต่อไปมันก็จะเหม็นเน่า อ๋อ ยายเอ้ยอย่าบอก <laughs> อย่าพาไปทางนี้ แต่มันก็ดีลดหุ่นค่ะ
ใช่
อ๋อพาเลโซ่เหรอตรงนั้น
ไอ้ตึกทรงกลมนะเป็นของไอเนเชีย เพราะนั้นไอเนเชียมันของธรรมดาธรรมดาธรรมดาของเขาเฝอโบซ่า Vietnamese chicken
ขอบคุณอีกแม่
ถ้าอยากอุ่นกับข้าวเอามาอุ่นในรถ ครึ่งชั่วโมงกลับมาเอา ร้อนแล้ว
ดูอร่อย เรื่อง
กี่ร้อยค่ะ
108เลขสวยแค่ตักบาท108เด้อ
มันมีระบบเตือนกันอย่าไป อย่าไปนะ
อันนี้จะเลี้ยวหรือจะอะไรไหมเลี้ยวหรือจะอะไรไหมครับเลี้ยวไหม
เรียวสองแดง
อ๋อมัน
คือพวกที่ไปเลี้ยวก็เข้าอุโมงค์นั่นใช่ไหม
ใช่มันติดทะลุแยกไงเนี่ยดูสิ อ๋อผ่านตรงนี้ไปก็จบแล้วใช่ปะ อันนี้ซีซ่า ถึงมันจะมีไฟเลี้ยวมันก็ไปไม่ได้ ไม่มีใครเดินแล้วมันดึงกระเป๋าออกไปนะ <laughs> มันก็ปุ๊บ
มีสิทธิ์นะครับ
อ๋อตรงสั้นๆนี่มันมีไฟแดงด้วยเหรอ อ๋อได้แล้วค่ะไปแล้ว
ไปกี่คันเนาะ
ตรงนี้มันเป็นไฟแดงสั้นไม่ใช่ พื้นที่สั้น
อ๋อ short turn
ที่เรามาซื้อกับข้าวกินน่าจะอยู่ถนนสายนี้แหละ ใกล้ๆทางนู้นก่อน
นางบอกว่านางไปนู่นมานางหนีร้อน
อะไรนะ
หนีร้อน
อาจจะเดลี่นะ
หนีร้อนไปปีหนึ่งแล้วเกือบเดือน
อ๋อเธอไม่ได้อ๋อถึงว่าทำไมของเธอมันเสียหมดเนาะ แช่นานไง
แต่นาง ขากลับมาจากซอลเลกมันต้องผ่านนี้ไง อ๋ออ๋อนางบอกว่าเข้ามานอน6 ชั่วโมงแล้วไปต่อไม่ได้ดูอะไรทั้งสิ้น
อ๋อก่อนที่ไป LA นี่นะ
อืม
แค่แวะนอนเฉยๆไม่ได้
ใช่
ของกินก็ซื้อกินไม่ได้สนใจว่า
เออมันมาซื้อของแถวนี้เนาะ
มานั่ง มานอสตรอมแล้ว
พวกรถพวกนี้มันผ่านพวกไอ้เบบิดพวกอันนั้นฟรีอะ
รถอะไรคะ
รถ เรียรถเนี่ยรถเทสลาเนี่ย ตำรวจเหรอ ไม่ป้ายอย่างเงี้ย
ไม่รู้เหมือนกัน something ค่ะเจ้าหน้าที่
Stopping hour หรือว่า
supporting our hero PD รถตำรวจมั้งมันขึ้นมา PD
ไม่ใช่รถปฏิบัติการรถ ออฟฟิศหรอ
ถ้าตรงเนี้ยคือมัน เข้าข้างๆนี้มันจะเป็นอะไรล่ะ self parking ใช่ไหมที่เดินไกลๆหน่อยเราไปเข้าอันนู้นคือเก่า
อันนี้อ่ะเอาอันนี้เหรอเอามาถึงแล้วนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ทรัมป์ นี่ทรัมป์
ใกล้ทรัมป์แล้วนี่
ใช่ เรือไปอีกแยกสองแยก
อ๋อสมพอแต่นางไอ้ การิเซียถามก็ได้ตึกทรัมป์นั่นเหรอยาย เออนั่นแหละมั้งทรัมป์อยู่ข้างหลังทรัมป์มีคาสิโนด้วยฝั่ง เออตึกนอนเฉย
เป็นอีมืดนะเนี่ยหนาว109แล้วค่ะไม่จ้า แม้แต่ parking lot ก็ยังร้อนนะใช่ไหม Erotic Museum
Heritage Museum คืออะไรวะ erotic
ลีลาท่วงท่าอะไร ไม่รู้ นี่ที่เรามาซื้อกับข้าวคือตรงนี้ ร้านไทยสตรีทเลยสักอย่าง ใช่ไหมเออ
เนี่ย อ๋อจะมากินนี่แหละนั่น
ที่เรามาซื้อกับข้าววันนั้นน่ะ
มากินนี่กับแมรี่นี่ตอนนี้เออนี่นะไทยสตรีทคาเฟ่
ไม่ใช่เลย แต่เสียคาเฟ่ที่เรามาสั่งเอ้า นางก็มากินตรงนี้เหมือนกันเหรอ
ใช่
ที่ว่าอร่อยนี่นะ
ที่ชมอะไรสักอย่าง
อ๋อ
ถือโอกาสตั้งถนนนี้รีสอร์ทเวิลด์เลยเหรอ ตั้งชื่อถนน
ที่ดินนางเองเนาะอะไรเงี้ย Hotel Parking Paid Space บอกว่าให้จ่ายยังไงคะ ถ้าไปคุยกับพนักงานเนาะ Paid Parking Space Free Parking for ก็จ่ายฉันก็ใช้ฟรีก่อนเลยเนาะ แล้วเพจค่อยไปนี้ ก็ไม่รู้พนักงานเขาจะเก็บค่าเพจยังไง
เขามีพนักงานอยู่เหรอ
ไม่ใช่เวลาไปคุยกับเจ้าหน้าที่นะ
อ๋อ
เลเวล2 50เลเวล4โอ้ เข้าช่องไหนก็ได้เนาะไม่เกี่ยวเนาะ
ใช่ให้กดออกไปก่อน แล้วเอาตั๋วไปด้วย
Please press on screen.
ไม่สแกน QR code ก็มี
Or wave the touchless button below the screen.
สแกนตรงไหนอะ
Or scan your monthly card. Or ticket, please press on screen.
ตรงไหนยาย
Or wave the touchless button below the screen.
นู้น สีแดงไงสีดำนั่นไง
Or scan your monthly card. Or ticket,
นั่นน่ะช่องดำนั่นน่ะ นะ
please press on screen. Or wave the touchless button below the screen.
โค้ด
Or scan your monthly card. Welcome,
สแกนตรง ไหน
please take your ticket.
ไปไปไปเอา ticket ออกมาว่ะ
Please proceed into the lot.
ticket มาแล้ว เอาไปที่
ไม่รู้อ่ะ
เคาน์เตอร์แล้วกัน
เออด้วย
ถือใบนี้ไปด้วย
ไม่เข้าใจว่าต้องจ่ายยังไงวะ ชั้นนี้เลยไหมยาย
เออไหนก็ได้
สีเขียวเนาะมีไหมนี่
ไม่น่ามี
อันนี้มันชั้นอะไร
ไม่สแกนตรงดำๆนั้น
ไม่เห็นมันปล่อยเลเซอร์ลงมาแหละก็เลยงงเออใช่
อ๋อเหรอ
ต้องฝั่งนู้นทางเข้าเนาะ เอาตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องเสีย เดินนิดนึง ทำไมต้องเอาอะไรไปทุกอย่าง
ทำไมไม่มีคนมาจอด
ไม่อยู่มุมใครเดินคนเลี้ยว เราอย่างนี้ดีกว่า แต่ว่าก็ไปอยากไปจอดหน้าประตูตรงนู้นไงคะ ไม่ต้องหมุนค่ะ มันไม่รู้ว่าเลเซอร์มันตกลง